สวยๆค่ะเหมาะสำหรับทำตากแดดนะคะทำตากแห้งไว้กินปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวอย่างนี้
อุ้ย
<laughs> ตกใจเบิด
บักไง
บักงูนะ
โอ้
ปอดอุ้ยขนลุกอุ้ยตูก็อุ้ยสะโพกมันบ่ได้ป้าด้วยโอ้พี่น้องอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหน่วยบันพื้นหาของป่าเด้อค่ะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่มื้อนี้ค่ะมีนัดยามรอบกับสาราวุธเด้อค่ะมาแต่เช้าเลยเผาบิณฑบาต <laughs> ไปค่ะไปเบิงหอดไม้ละค่ะพี่น้อง
ผู้ใดว่าย่างอยู่พุ่นวะ
ไปสิอู้เป็ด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 ไล่ทุ่งพี่น้องมันกำลังมาจับมันไปก่อยซะบ่เฮ้ยหลับเป็ดเร็ว
กินย่างเป็ดบ่ครับผมสิจับไปย่าง
<laughs> สิจับไปย่างเขาเอาเป็ดไล่ทุ่งมาปล่อยพี่น้องพูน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 
กินบ่ผมสิไปไล่จับ
แล้วเขาก็เก็บไข่ขาย
ไปย่าง
มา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 โลดมาโลดเห็นบ่เนี่ยเงียบเงียบเงียบมันนะเอ้าในกล่องคือบ่เห็นเป็ดนั่นเด้นั่นเด้นั่นนั่นกำลังพากันมาอยู่นั่นเดี๋ยวให้มันมาไก่ก่อนสิทายให้มึงอีกเด้อค่ะอ้าวได้เวลาของสาราวุธแล้วพี่น้อง <laughs> มันต้องจุ่มน้ำแต่เช้าจังสิแหละมันจังสิดีมันสิได้สดชื่น
นั่นนั่น
มื้อนี้บ่ได้ไปยามบังลันกับเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นก็บ่ได้ไปคือกันเพิ่นว่าเอามาลุ้นมาเบิ่งกันสิหมานบ่อีกล่ะอีกล่ะงูอีกล่ะขาวๆนั่นงูเด้อค่ะอีบพออีบหมานอยู่เด้อหมานบ่ตูยามบางลันหลายมือติดเป็นหวัดเลยพี่น้องเราพามายามเด็กโอโพดเว้ยลายซักทางหลังน่ะเป็นลายการ์ตูนเด้อพี่น้องคาบุจิแล้วอ่ะมันเป็นการ์ตูนได้บ่ได้ซักลงของแม่นบ่บ่แม่นที่ซักเพราะว่ามักมักศิลปะตัวนี้ซักตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวพุ่นแล้วตอนนี้เฒ่าแล้วพี่น้องหันแต่ดากให้กล่องเว้ย
ว่าน้อยสองตัว ตัวละลุ่นโลตัวนี้โอ้ยกำกำหัดเลยเกิน
<laughs> เอาไปแพ้เอาไปแพ้ตากแห้งไว้กิน
เอาไปใส่ด่างอีก ไป ได้บ่ ได้โยมมือละโลสองโลไปหันละไปเรื่อยๆยามมันลงมันก็ลงหลายเลย
โอ้ ได้ตัวใหญ่เว้ย
ก็ดินนี่ละ กำหัด
เออ
อยู่บักอ่านั่นบ่ได้ดอก ว่านแหบ่ได้ดอก นี่ว่าสิ มาว่านแหน้องเขา ว่าเขาเขาได้ยาครับเข้าอัน เขาได้มีจุดหนึ่ง นี่เดียวน้ำน้อยๆมันงุ่มมือไว้
มันบ่มาหอดผีจักเทื่อดอกพี่น้องมันพากันเล่นอยู่แต่หม่องนั้นนะ ปี๊บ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  รอมันมาจับอย่างจักตัวหนึ่งบ่ ผุนเจ้าของมันอยู่ทางพูนผุนพี่น้อง เจ้าของมัน เขาเก็บไข่ขายเลยค่ะแผงละร้อยยี่สิบบาท ให้มันหากินตามธรรมชาติ กินบักหอยมันหากินบักหอย อ่าไม้ไม้ต่อไปไม้ไม้นี่ก็สิ คือเก่าปะเนาะ
ฮะ
ไม้นี่ไหม
หมามีพอโตผมไหมนี่
เก็บขึ้นเลยเอาอันใหม่มาลง
ว่า
นั่น <laughs>
บักหวยไป
โอ้เห็นเต็นอยู่คุณ
บักหวยบวน
โอ้ปลาขอตัวเดียว
<laughs>
เห็นปลาขออยู่ตัวหนึ่งนั่น
มันเป็นยังไงวะรอบหลังนี่วะ
นั่นว่า
โอ้หัวเลยครับ
อืม บ่เอาเลยค่ะ ลงไม้ที่สองอีกแล้วพี่น้อง ไม้นี่หมานงูคือกันเลยค่ะเนี่ยหมานงูหมานเต่า เต้นปลาเต้น ปลาเต้น หืม เกิดอะไรขึ้น <laughs> ไหวคือเก่า ตัวเดียว ตัวเดียวบ่เอาเด้อค่ะ ใส่ไว้ ว่าแล้ว
มันออกมาพอหลวงพ่อพิธบาทนะ เพื่อเขาไปไหนหากินพอหลวงพ่อเนี่ยมันสิบ่มา
<laughs> หลวงพ่อแล้วมาโปรดสัตว์แล้วเนาะ ระหว่างเดินทางมาพอหลวงพ่อบิณฑบาตแล้วพี่น้องหากินบ่หมานเลย
มันไปเฮ็ดหยังนี่ขี่รถออกมาพอหลวงพ่อนี่หากินนี่บ่อยากสิมาเลย
<laughs> น่านี่นะ อืม แค่แน่แต่ออกมาก่อนหลวงพ่อ อืม จักป่าจักงูดอกพี่น้อง ในรอบอันนี้นี่ รอบอันที่สองนี่ อืม อันที่สอง อืม
โดดดีแท้ตัวนี้
อย่าบอกว่ามีอยู่แค่ตัวเดียวได้ที่โดด
มึงก็อยู่นี่นะมึงไปได้ออกไอ้หัวตัวเดียว
<laughs> น่ะเห็นเหรอ มีอยู่ตัวเดียวเบิดรอบ ปลาเขาตัวเดียว ย้อนว่ามายามสาย
โอ้ย
<laughs> ตกใจเบิด
บักไง
บักงูนะ
พี่น้องเอ้ย โอ้
ป๊อดโอ้ยขนลุกโอ้ยตูก็โอ้ยสะพอมันบ่ได้ปลาด้วยโอ้ยพี่น้องโอ้ย
มันเห็นกูแค่ บักเหลือมครับ
โอ้ยอย่า
เอาเอ้ยเห็นกันได้
โอ้สะพอปลาหายเบิด อีพอ เอายานเด้อ ตัวสิเฮ็ดจังไดมานี่
เออเออก็เดี๋ยวมันออกละมันอยู่นี่กินปลาหมดหลอบมันละ
ฮะ เออสะพอบ่ได้ปลาพี่น้องงูเหลือม อู้งูเหลือมนะ
เฮ้ยคือของแท้ครับ ของไง
โอ้ยขนลุก พี่น้อง
มามามาพี่จอยก่อนชุนะ
จัดกัน
เอาออกไปนั่น
จัดจัดกัน เอาบักเหลือมออกให้แน่เนี่ย
พอตีอยู่ใต้หมดตัว
อู้สะพอมันบ่มีปลากินปลาเบิด
สองตัวสองตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเอ้ย เออ นั่นงูอีกตัวหนึ่งจนตาย เออ โอ้ยสะพอบ่ได้ปลาเนี่ยมันกินปลาเบิดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเอาไปเลี้ยงมาครับผมจะส่งไปให้
ปล่อยคืน เอาไปเลี้ยงบ่
ผมจะส่งไปให้
ไผอยากได้สิปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้ โอ้บ่ไกลดอก โอ้ตัวบักใหญ่เลยสงสัยกินปลาจนอิ่ม งูหยังตูนี่
งูเหลือม
งูเหลือม มันมีเหลือมกะหลามแม่นบ่
หลามมันสีสีสีออกเหลืองต้นงูเหลือม
เออตัวบักใหญ่ ตายเลย
โอ้ยมัน เจาะด่างขาดเลยวะ
โอ้ยมันเหี่ยวใส่
บ้างเจาะด่างกูขาดเถอะ
เออ ขออนุญาตดูอยู่ไกลๆ โอ้ยสะพอป่าบ่เขาพี่น้องเอ้ย มีพ่อใหญ่นี่เรามากินป่านี่เอง อือ
ออกยากเนาะ
คือออกยากแท้มานี่ อู้ตู ตัวอย่าเวียงได้ <laughs> เราก็ยานว่าเรา อู้เจ็บ โอ้ โอ้ตกใจเบิด เอาพี่น้อง ปั่มก็งูเหลือม เกือบ ครึ่งชั่วโมงละค่ะมันบ่ยอมออก เฮาก็บ่อยากตีมันแล้ว เฮาบ่อยากขามัน โอ้กล่องก็ เอียงแน่อันนี้แน่ด้วยค่ะยานงู มันสิครบ
มึงอย่าอะไร กูปล่อยมึงดีๆกูอยากถือค้อน
นั่น นั่นเขาให้ออกแล้วก็บ่ออกไปทั่ว โอ้ขนลุก
มันหันหัว
ว้าย <laughs> มันสิสูพี่น้อง กะเขาสิให้ออก ไปล่ะไปล่ะ
มึงยังสิเข้าขึ้นอยู่
<laughs>
ไปทั่ว
ลงไปทางอื่นถั่วอย่าลงสาสางคือเก่า
ที่เขาลวก
<laughs> โอ้ยมันลงน้ำขึ้นตู ตัวสูแห้งมันบ่ได้ดอก มันลงน้ำขึ้น ลงไปแล้วนะ มันยังอยู่หม่องนี้อยู่เลยตูนี่ นี่มันยังอยู่หม่องนี้อยู่เลยนี่ ตัวบักใหญ่เว้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไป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 ไกลๆ ไปไกลๆจากหม่องนี้ น่ะเห็นหางมันวะ
ไหนครับของไง
<laughs> ใหญ่
ผมหมาน คือของไง
ย้อนพอหลวงพ่อแต่เช้าจังซี่ หลวงพ่อแล้วมาโปรดสัตว์แต่เช้า
ออกมายังพองูเหลี่ยมอยู่
เออ หลวงพ่อแล้วมาโปรดสัตว์แต่เช้าโพดพี่น้องเอ้ย โอ้ได้อยู่
ง่ายอีสูงเลยมา ไปสาป่ะ
<laughs> พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง
ไหนงูเหลี่ยม
พอได้อยู่ งูเหลือมกินเบิดค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะเหมาะสำหรับทำตากแดดนะคะทำตากแห้งไว้กินปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวอย่างสิเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลัง